ไร่ละ หนึ่งพัน บาท
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันอาทิตย์ที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับเป็นข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งผมมีความคืบหน้านะครับสำหรับการลงพื้นที่ของรองนายกรัฐมนตรีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นแกนนำนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้ของเกษตรกร ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีครับเพิ่นลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับเพื่อเดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่สามนะครับหรือว่าปี หกสี่ทับหกห้า นะครับ ซึ่งรองนายกนะครับเพิ่นได้พูดถึงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับโครงการจะเริ่มนะครับสิบห้าตุลาคมที่จะถึงนี้ส่วนเงินค่าสนับสนุนต้นทุนการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนหนึ่งบ่เกินยี่สิบไร่พี่น้องจะได้รับงวดแรกเมื่อใด ติดตามข้อมูลเนื้อหาข่าวคลิปนี้ไปพร้อมกันครับ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีฮะทุกท่าน
ถือว่าณบัดนี้ เป็นภาระผูกพันที่ต้องทำ และเราได้ดำเนินการนโยบายประกันรายได้มา ครบสองปีเต็มแล้ว ปีนี้จะก้าวเข้าสู่ปีที่ สาม ตาม ป้ายที่เขียนไว้ว่าขึ้นปีที่สาม นโยบายประกันรายได้ ไม่ใช่ประกันราคานะครับ ประกันราคานี่ประกันไม่ได้ เพราะราคาข้าวมันจะสูงจะต่ำขึ้นอยู่กับกลไกตลาดที่เขาพูด คำว่ากลไกตลาดคืออะไร กลไกตลาดก็คือเมื่อไหร่ข้าวมันออกเยอะ คนต้องการซื้อน้อยราคาก็จะตก เมื่อไหร่ข้าวมีน้อยน้ำท่วมตายหมดเหลือไม่กี่ตันคนจะกินกันทั้งประเทศไม่มีข้าวกินข้าวก็จะแพง นี่คือกลไกตลาด ไม่มีใครสั่งได้ วันนี้ให้มันขึ้นพรุ่งนี้ให้ลงมะรืนให้ขึ้นขึ้นลงลง สั่งไม่ได้มันเป็นไปตามความต้องการ ว่าตลาดจะซื้อมากกับผลผลิตน้อยหรือมากเป็นตัวบ่งชี้ แต่รายได้ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาประกันได้ ชาวไร่ข้าวโพดประกันได้ นโยบายประกันรายได้ ก็คือสำหรับผู้ปลูกข้าวที่นี่ส่วนใหญ่ปลูกข้าวกขอ ประกันรายได้เกวียนละหมื่น ข้าวหอมมะลิมีมั่งตะกี้ผมถามมาประกันเกวียนละ หมื่นห้า ข้าวโพดประกันกิโลละแปดบาทห้าสิบ แต่ต้องณความชื้นตามที่กำหนด และมีคุณภาพตามที่กำหนด ถ้าข้าวพี่น้องชื้นมันจะหมื่นหนึ่งไม่ได้ มันก็ต้องถูกหักความชื้นออกไปแต่ความชื้นของข้าวที่ว่านี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านอธิบดี ฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าชื้นของพี่น้องไปสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมันก็ต้องถูกกดราคาลดต้องถูกหักความชื้นลดหลั่นกันลงมาแต่ถ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป๊ะประกันรายได้เกวียนละหมื่น ทีนี้ประกันรายได้ มันดีกว่าไม่มียังไง ถ้าไม่มีประกันรายได้ เวลาข้าว สมมุติว่ามันลงมาเหลือเกวียนละ เจ็ดพัน พี่น้องก็จะมีรายได้ทางเดียว คือเอาข้าวไปขายได้ เจ็ดพัน แล้วก็จบเลยครับไม่มีอะไรเพิ่มอีกแล้ว หรือข้าวโพด พี่น้องเอาไปขายในตลาดถ้าได้โลเจ็ดบาทเจ็ดบาทจบ แต่พอมีประกันรายได้พี่น้องจะมีรายได้สองทาง หนึ่ง จากการเอาข้าวไปขายใน ที่โรงสี พี่น้องได้ เจ็ดพัน สมมุติตลาด แต่พี่น้องจะมีรายได้ทางที่สองคือส่วนต่าง พี่น้องรู้จักส่วนต่างใช่ไหมครับ เอาใครรู้จักส่วนต่างยกมือขึ้น หมดกัน ส่วนต่างก็คือ รายได้ที่รัฐบาลประกันข้าว ประกันเกณฑ์ละหมื่น ถ้าวันไหนข้าว มันตกลงมาเหลือ เจ็ดพัน ก็จะมีส่วนต่างหมื่นลบเจ็ดพัน เหลือ สามพัน พี่น้องก็จะมีรายได้สองทางเอาข้าวไปขายได้ เจ็ดพัน ในตลาดใส่กระเป๋าซ้ายไว้ แล้วรัฐบาลก็จะโอนส่วนต่าง สามพัน ให้พี่น้องผ่านบัญชีธกสที่พี่น้องไปขึ้นทะเบียนประกันรายได้ตามนโยบายที่ผมเรียนตะกี้ได้ สามพัน เขาจะโอนพี่น้องเอามาใส่กระเป๋าขวาไว้ สุดท้ายถ้ามีประกันรายได้พี่น้องจะมีรายได้สองทาง หนึ่งส่วนต่าง สามพัน บวกกับข้าวที่พี่น้องไปขาย ในเมืองในตลาด เจ็ดพัน รวมแล้ว เจ็ดพัน บวก สามพัน เป็น หนึ่งหมื่น บาทตามรายได้ที่ประกัน ข้าวโพดก็เหมือนกันประกันโลแปดบาทห้าสิบ ถ้าวันไหนเหลือเจ็ดบาทพี่น้องก็มีส่วนต่าง บาทห้าสิบ พี่น้องก็จะมีรายได้สองทางเอาข้าวโพดไปขายได้เจ็ดบาทได้ส่วนต่างบาทห้าสิบรวมแล้วสองกระเป๋าเป็นแปดบาทห้าสิบตามรายได้ที่ประกัน ประกันรายได้จึงมีประโยชน์กับเกษตรกรมากกว่าไม่มี นี่คือนโยบายที่ช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องในยามที่พืชเกษตรราคาตก ทีนี้พอเข้าใจไหมครับว่าส่วนต่างเป็นยังไง ใครเข้าใจยกมือขึ้นครับ ส่วนต่าง ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ผู้ใหญ่ไปไม่เป็นเลย ส่วนต่างไม่มีเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมด ขอให้เป็นเกษตรกรห้าชนิดหนึ่งปลูกข้าว สองปลูกมันสามปลูกข้าวโพด สี่ปลูกปาล์มห้าปลูกยาง ปีที่สามนี้ ผมได้ ลงนามเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไป เกือบครบทั้งห้าตัวแล้ว เพื่อจะได้เดินหน้าประกันรายได้เกษตรกรปีสามต่อไปได้ช่วยพี่น้องยาม พืชทั้งห้าชนิดราคาตกแล้วก็เตรียมใช้เงินไว้เยอะเลยครับ
จะรบกวนท่านไปไหมถ้าผมจะละลาบละล้วงสักนิดนึงเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมได้ยินท่านพูดถึงเรื่องประกันรายได้ แต่เมื่อปีที่แล้วนะมีมี ลดต้นทุนการผลิต ไร่ละห้าร้อยครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ และปรับปรุงคุณภาพข้าว ไร่ละห้าร้อยครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบไร่ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีใครสอบถามมา
เอาอีกท่านหนึ่งตะกี้ เชิญเลยครับ
เรียนท่านรองนายกจุรินทร์ครับผมอยากจะถามว่า องค์การประกันรายได้ผมอยากแนะนำอย่างนี้ครับ ผมปลูกข้าวเดือนพฤษภาเกี่ยวพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเกี่ยวสิงหา พอเกี่ยวสิงหาปุ๊บ ผมไปขายได้หกพัน หกพัน รัฐประกาศเดือนตุลากลางเดือนแปดพัน ผมหายไปสองพันนะส่วนต่างอะ ผมอยากได้เดือนต่อเดือนหมด เอาเลยข้างแรกสุโขทัยเป็นที่น้ำท่วมทำนาก่อน สิงหากันยาหรือ อะไรเนี่ย ท่านประกาศได้ไหมว่าเดือนสิงหาประกันรายได้ราคาเท่านี้นะ เลยเดือน กันยา เท่านี้ ตุลาเท่านี้เป็นเดือนต่อเดือนจากระยะประมาณเดือนเมษา เพราะว่าสุโขทัยต้องรีบทำก่อนเพราะว่าเป็นนาปีก็จริงแต่เราทำว่านาปังเราเกี่ยวมีนา เมษาเราเริ่มทำแล้วเพราะกลัวน้ำท่วม พอกลัวน้ำท่วมเราต้องทำก่อนไม่ไปต้องถึงเดือนตุลาถึงว่าเป็นนาปี ผมก็ถือว่าช่วงเดือนเมษาไปเกี่ยวเดือนกันยาอะไรก็เป็นนาปีเหมือนกันแต่รัฐไปประกาศเดือนตุลาตุลาบางทีข้าวไปละนู่นไกลราคากลาง เก้าพัน ผมก็ได้ส่วนต่างพันเดียว ผมหายไป สามพัน สี่พัน นะอย่างเงี้ย ผมอยาก ถามว่าจะแก้ไขได้ไหม
อ้าวครับ
ครับ
เดี๋ยวตอบ อ้าวท่านอธิบดีกรมการค้าภายในเจ้าของ เรื่องตอบ
เบื้องต้นนะครับ ที่ปลูกเมษา นะครับคนที่ปลูกตั้งแต่ก่อนวันที่ หนึ่ง สิบห้าตุลานะครับขึ้นไปจนถึงวันที่หนึ่งเมษาได้ทุกคน นะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับแต่ว่าโครงการเราจะนับหนึ่งคิกออฟเนี่ยวันที่สิบห้าตุลานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวก่อนวันที่สิบห้าตุลาจนถึงวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยนะครับได้หมดทุกคนนะครับเราก็จะมาคำนวณตรงนี้นะครับและหลังจากนั้นเราจะคำนวณราคาอ้างอิงนะครับที่จะไปลบกับราคาประกันเป็นส่วนต่างที่เมื่อกี้ท่านรองนายกได้พูดแล้วเนี่ย ทุกเจ็ดวันนะครับ นะครับเพื่อให้ราคามันสะท้อนกับข้อเท็จจริง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดคำนวณตรงนี้เนี่ยเราคิดทุกเจ็ดวันนะครับซึ่งใกล้ชิดมากแล้วนะครับ
ทีนี้ตะกี้ผู้ใหญ่ถาม ผู้ใหญ่ถามว่าแล้วปีนี้มีเงินช่วยต้นทุนหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ้าวถ้าใช่ก็ตบมือ ตะกี้ผมบอกว่า ช่วยชาวนาเตรียมเงินเตรียมวงเงิน เตรียมวงเงินไว้แสนห้าหมื่นล้านบาทท่านจำได้ไหม ได้ไหมครับ เอาได้ก็ตะโกนดังๆได้ เออ ผมเตรียมไว้แสนห้า ที่เสนอแสนห้านั้นเป็นประกันรายได้แปดหมื่นเก้า เอาตัวเลขกลมๆมาเก้าหมื่น ยังเหลือหกหมื่นถูกไหมครับ หกหมื่นนั้นเป็นโครงการ เสริมหรือคู่ขนาน จำนวนหนึ่ง ประมาณหกเจ็ดแปดพันประมาณนี้เช่น ขณะที่ข้าวออกมาก ให้สหกรณ์หรือพี่น้องเองที่เป็นเกษตรกร สามารถชะลอขายคือเก็บข้าวสต็อกไว้ยังไม่ขายและจะได้เงินชดเชยไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เฮ้ยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้คือโครงการช่วยเหลือ แต่ถ้าสหกรณ์เก็บ คือเอาข้าวพี่น้องมาเก็บไม่ไม่ขายไม่ขายเพราะอะไรเพราะยามที่ข้าวออกเยอะถ้าไม่ช่วยกันเก็บปล่อยตลาดหมดราคาก็ยิ่งตกเพราะของมันเยอะตามกลไกตลาดที่ผมอธิบายตะกี้ เพราะฉะนั้นถ้าสหกรณ์เก็บ ก็จะชดเชยให้สหกรณ์ตันละห้าร้อยบาทแล้วให้เกษตรกรพันหนึ่งที่เป็นเจ้าของข้าวที่เอาไปให้สหกรณ์เก็บ หรือถ้าโรงสีต้องการเก็บ คือเอามาสีเสร็จแล้วเก็บใส่สต็อกไว้ ไม่ปล่อยออกตลาดข้าวจะได้ไม่ราคาตก ก็จะช่วยโรงสี เวลาไปกู้เงินก็ช่วยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ประมาณเกือบหมื่น เอาตัวเลขกลมๆว่าหมื่นหนึ่งก็ยังเหลือห้าหมื่นถูกไหมครับ ตะกี้ประกันรายได้เก้าหมื่นโครงการคู่ขนานช่วยช่วยเสริมไม่ให้ข้าวทะลักออกตลาดกดราคาพี่น้องหมื่นหนึ่งก็ยังเหลือห้าหมื่น ห้าหมื่นนี่แหละที่ผู้ใหญ่ถาม ผู้ใหญ่ไม่ต้องถามผมเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ไม่ใช่ไร่ละห้าร้อยที่เตรียมไว้ ไร่ละหนึ่งพันบาท